สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวปืนกันอีกแล้วนะผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวปืน gangstar new olrleans กันนะครับผมวันนี้ ชื่อปืนว่า ผู้สนุกเออผู้สยบไร้ความปราณี โอ้โห ชื่อนี้โคตรง่ายชิบหายเลยแม่ คือแบบมันมีชื่อรุ่นไหม คือแบบมีชื่อรุ่นไหมก็คือ อูซี่แต่นี่คือเขาเอาคำคำแต่ละคำที่เขาอ่านไว้แล้วเอามาใส่ไว้ งงกันเลยทีนี้ว่าว่า ทำไมต้องมาเอามาใส่ไว้ ต้นแบบคือผมไม่แน่ใจว่าต้นแบบคืออะไรนะครับผมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ต้นแบบยังไม่ ยังไม่เห็นเลยครับผม คือ ยังงงอยู่ว่าต้นแบบมันคืออะไรนะครับผมนั่นแหละครับ โอเค มา อ่ะ ลืมดู stat ครับผม เออ ลืม โอเคแป๊บนะแป๊บนึงขอเอาเดี๋ยวก่อน โอเค โอเค ผู้สผู้สยบไร้ความปราณีนะผม stat นั่นก็คือความเสียหายนี่เจ็ดสิบแปดนะผม โอ้ แรงชิบหายเลย รุนแรงนี่ร้อยเจ็ดยี่สิบห้านะผม โอ้ โคตรน้อยชิบหายเลย มันก็ต่างที่แล้วนะผมร้อยยี่สิบห้าต่างจากเดิมเลย อันนั้น กระซ้ำซ้ำสองเนี่ย หลักหลักคือความเสียหายได้เลยเป็นระดับหนึ่ง ส่วนระดับสองนั่นคือ ปืนนี้แหละนะผม แล้วก็ความแรงนี่ก็ ยกให้กระซ้ำซ้ำสองนะผม ซึ่งเป็นตอนที่แล้วนะผม แต่รอบต่อนาทีนะผมก็ยกให้ ผู้สยบไร้ความปราณีนะผม ซึ่งรอบต่อนาทีนี่ร้อยห้าสิบนะผม ส่วนกระสุนนี่ก็เจ็ดนัดนะผม โอเคพอใช้ได้นะผมนั่นแหละครับ มาเรามาเล่น เอ่อทุยเรามาเล่นด่านซอมบี้กันเลยดีกว่านะครับผม มา ปืนพกปัก จะเป็นไง เออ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  เออโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คือวันนี้มันต้องมาขับเรืออีกครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรลำบากเลยนะผม โอ้ยเยอะจังวะเนี่ย หวังว่าจะเจอไอ้บึ้มนี้เนี่ย แต่นี่มันไล่ตามอยู่เนี่ยไล่จี้กูอยู่เนี่ยแม่งภาพจริงๆเลย โอ้ยมันไล่ตามอีก นี่ครับไอ้บึ้มมาแล้วครับไอ้บึ้มมาแล้วไอ้บึ้มมาแล้วโว้ย กลัวว่าจะมาระเบิดตัวเองมาถึงแน่เลย เจ็ดนัดไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห โอเคนะครับเออ โอ้ยมาอีกหายเลย โอ้มันปล่อยขึ้นมันจะปล่อยขึ้นพยายามจะโอ้อ๋อกูปล่อยขึ้นที่ด้วย อ่าใช้ได้ นิดเดียว โอ้แล้วต้องมา reload อีก โอ้ไป reload แต่อันนี้มันไล่ตามอยู่เนี่ยสามตัวเนี่ยแม่งเนี่ย สามตัวของเราโอเคอันนี้ไม่เอาแล้ว โอเคเสร็จโอ้โหอะไรวะเนี่ยโดน อ่ะ แล้วต้องหยุดเพลงก่อนนะครับผมแหม ครับติดลิขสิทธิ์เวรกรรม อ่ะแป๊บนะ โอเคนะครับผมแล้วก็เรามาดูกันเลยนะครับผมภารกิจคือเราจะมาตามล่าหาเป้าหมายเป้าหมายมูลค่าสูงสุดก็น่าจะเป็นบ้านนี้แล้ว โอเค ยกเอามาให้ใน ในรีวิวปืนในวันนี้ครับผม รถคันนี้นี่คิดที่ชื่อว่า รถ บี เอ็ม สาย สายเยอรมันนะผม ว่ารถคันนี้มันเคยเออเคย เคยปรากฏเอ่อตัวใน gangstar Vegas นะผม เออยิงบนรถก่อนเลย เออโอ้โหโอ้โหได้อยู่ แต่น่าดูสภาพไม่น่าจะเละนะเนี่ยโอ้โหผมดูปัญหาดีด้วย โอ้โห โอเคผมว่าสภาพคงจะเละตุ้มเป๊ะแล้วมั้งเนี่ย สะใจแล้วหรือยังเนี่ย สภาพโอ้โหเจอเบนซ์หมดเลยครับผม แหม่ทั้งคันใช้เบนซ์อันนั้นใช้รถจี๊ป อ่ารถคันนี้นี่จะนิยมกันเลยเลยเนี่ย โอเคโอเค อุ้ยโทษทีมอง โอ้หน้าอยู่หน้าอยู่อยู่เนี่ย เราดักอยู่ใช่ไหม นี่จำคำรถดริฟต์ได้ไหมครับ รถเบนซ์ดริฟต์ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถดริฟต์สายซิ่ง รถดริฟต์ต้องใช้รถเยอรมันอ่าอันนั้นผมส่วนตัวผมนะ ที่ผมพูดแบบส่วนตัวผมนะโอเค โอ้ โห ไม่มองเลย ไม่มองเลย โอเคคนมา โอ้ไม่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มัน
All units, be advised, we've got a situation.
และ ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะอันนั้นในเกมนะผมเออ มาแล้วครับ โอ้ รถพยาบาลมันก็เอาออกมา ยิงรถคันโอ้ยโอ้โหโทษทีไหม โทษทีแต่ไม่ได้ดูด้วยไม่มองด้วย ผมว่าต้องมีแล้วนะ โอ้โหฉากมันกำลังจะตายแล้วจะเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย นี่ฉากมันเริ่มขึ้นแล้ว อุ้ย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  ผมมาสายซิ่งแต่กูไม่มองด้วย โอ้โหกูแค่มองไอ้ตัวอัดอยู่เนี่ยชนซะเละเลยทีนี้ มันเป็นฉากแอคชั่น ที่ ไม่ได้เข้าฉากก็ไม่แปลกใจเลยอ้อโอ้โห หน้ายู่เลยทีนี้ ฉากอย่างนี้โอ้โห โอเคมันน่าจะไล่ตามแน่ ไม่มี โอเคไม่มี ไม่มีแต่มันวาร์ปอยู่เนี่ย โอ้ไม่โอเค
We've lost eyes on the suspect. Stand down for
คือเก้านาทีแล้วผม สำหรับวันนี้เนี่ยเออผม เออใช้ได้นะ คือ คือปืนนี้ว่าใช้ได้นะแต่ว่ารู้สึกว่า feeling ก็รู้สึกว่าเออยิงมันไว ไวดีนะผม เรื่องเรื่องรุนแรงหรือว่า damage นะผมไม่รู้เป็น damage เปล่า น่าจะยกให้กับกระซ้ำซ้ำสองนะผมซึ่งเป็น เมื่อวานที่แล้วนะผมคือตอนที่แล้วแหละนะผม สำหรับวันนี้เนี่ย ผมขอแนะนำว่า ใช้ไอ้ตัวนี้ครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ผมบอกว่าแนะนำเลยว่าเป็นปืนลูกโม่นะผม ชนิดที่ว่า น่าจะน่าจะได้แหละนะครับผมเป็นปืนที่ damage จะสูงหน่อยนะครับผมแต่แต่ไม่ได้ใกล้เคียงกับกระซ้ำซ้ำสองนะเพราะว่ากระซ้ำซ้ำสองเนี่ย มันมีสี่นัดใช่ไหมมันก็ยิงสองนัด เหรอ อ่ะสองนัดใช่ไหมเออสองนัดใช่โอเคสองนัดนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สภาพคงจะเละนะครับผมคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ รีวิวรถนะครับผมน่าจะเป็นเรือแน่นอนนะครับผมเขาบอกไว้ก่อนเลย คือถ้าเป็นเรือนะเพราะว่า โอเคเข้าไปดู พรีเมียร์ก่อนนะผมก่อนที่จะ ก่อนที่จะมาลงนะผม นั่นแหละผมซีไรต์ครับโอ้โห แน่ ใกล้ๆแล้วรถนะผม คือถ้า ถ้า เกมลาวนะผม เกมลอฟผมถ้าเกมลอฟยังอยู่นะผมคือต้องไปเปลี่ยนชื่อในนี้เลยครับผม ไม่รู้เอาคำมาจากไหนไม่รู้นะผมฟลุกฟลายไฮบริดเออ อันนั้นคือไว้น่าจะน่าจะได้นะใช้ได้ ชื่อนี้ใช้ได้แต่ ใช้ไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง เรื่องหนึ่ง เนี่ยรถเนื้อไดเนาแม่เอาคำที่แม่ง ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลย ซีไรต์นะครับผม เรืออีกแล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะผมเอออีกอย่างนะผมเราจะมาเราจะมาสุ่มกล่องในเปสสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผม จริงๆก็เป็นปีสองพันยี่สิบสองแต่ยังไม่ได้อัปเดตโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะผมคลิปหน้าอ่ะ รอชมคลิปใหม่นะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม เย่ see you next time goodbye คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่